เอาไหม้แล้วเร็วรีบตัก ตักออก เควินครับ
ผมกลัว ผมกลัวไหมกลัว
เควินกลัวอะไรครับ
ก็มันจะเปาะใส่หน้านั่นแหละ
กลัวมันจะระเบิดใส่หน้าเหรอครับ
ใช่
ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้แม่พอคุยกับ YouTube แม่คุยเพราะพอคุยกับโอน ตะโกนเลยเนาะ ตะคอกเลย
อย่าคุยมากครับคุณลูก รีบตักแล้ว
แม่ไม่ต้องทำเป็นใส่ซื่อบริสุทธิ์เลย
รีบตักนะครับไหม้หมดแล้วนะครับ
ไม่อะไรไม่ก็ยิ่งดีอะสิ จะได้กรอบ
เควินจะกินหมดไหมครับ
หมดอยู่แล้วหิวน่ะกินมาแค่2 มื้อเอง
โอเค
เนี่ยมื้อที่2
อ้อเหรอ แล้วมื้อที่สาม